เรียกว่ามีข่าวจากนักข่าวชื่อดัง คุณแยมฐาปินีเอียดศรีชัย ฐาปินีเอียดศรีชัย ออกมาตีฆ้องร้องป่าว ตีฆ้องร้องป่าวว่า หลังวันที่ยี่สิบสี่ ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยเรื่องหุ้นสื่อของคุณพิธา ก็จะออกมาแถลงข่าวใหญ่ แล้วบอกว่ามันเป็นข่าวคล้ายๆกับ หนังเรื่องหนึ่ง เป็นคล้ายๆกับหนังเรื่องหนึ่งคือเอาไปสร้างหนังได้เลย ถือว่าเป็นชิ้นงานชิ้นโบแดงของคุณฐาปินีหรือคุณแยมที่ไปออกในรายการ สามมิติของคุณกิติสิงหาปัตย์ ทีนี้ เรื่องของข่าวเรื่องของนักข่าว เรื่องของใครเรื่องของมัน ก็มีการสืบข่าวเสาะข่าว อย่างข่าวทะลุไมค์ของผม ผมก็ทำหน้าที่สืบข่าวเสาะข่าว เป็นรายการประเภท ประเภทเจาะข่าวครับ เจาะข่าว เป็นรายการประเภทสืบข่าวหรือเสาะ หาข้อเท็จจริง แล้วมาเสนอ เหตุผลต่างๆเราเอามาประกอบ เพื่อเกิดความ เป็นจริง เท่าที่จะทำได้ แล้วเอามาวิเคราะห์ให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน อย่างวันนี้ผมขึ้นหัวอย่างนี้แผนลับดับก้าวไกล ชั้นสิบสี่การละคร สร้างบท กำหนดฉาย ยี่สิบสี่มกรา เอาละ เล่าให้ฟังเป็นไตเติ้ลก่อน เพราะ การเขียนบท เขาเขียนกันมาแล้วตั้งแต่แรก ผมจะเริ่มต้นเล่าอย่างนี้ครับพี่น้องทั้งหลาย เริ่มต้นเล่าให้ท่านฟังอย่างนี้ เริ่มแรกทีเดียวเนี่ยในวงการเมือง ในบรรดาผู้สนใจการบ้านการเมือง เขาก็ลือกัน ก่อนมีการเลือกตั้ง ว่าพรรคพลังประชารัฐของลุงป้อมเนี่ยจะต้องไปรวมกับเพื่อไทย จะต้องสมานฉันท์มงคลสมรสกันจะต้อง ไปดำเนินการ ตั้งจัดตั้งรัฐบาลด้วยกัน นี่เป็นข่าวที่พูดกันหนาหูมาก จากกรณีของ ลูกชาย ของคนชั้นสิบสี่ ที่มีคดี ในแบงก์กรุงไทย แล้วก็ คุณหญิงได้ไปพบคุณลุง เพื่อขอให้คุณลุงช่วย ก็เป็นการสนทนาปาทีพาทีกัน ว่า ลุงขออย่างได้ไหม หรือคุณหญิงบอกอ่ะ พี่ป้อมจะเอาอะไร ผมขอ พรรคเพื่อไทย เนี่ยมันก็เป็นทีเล่นทีจริงทีล้อทีอะไรกัน ข้อเท็จจริงจริงๆไม่มีใครทราบฮะก็อยู่ที่สองคน แต่มันเป็นข่าวลือหนาหูมาก ข่าวลือหนาหูมากจนกระทั่ง คนเชื่อนะ ว่า พรรคลุงเนี่ย จะไปร่วมผสมกับพรรคเพื่อไทย อันนั้นก่อนเลือกตั้ง พอหลังเลือกตั้ง ข่าวนั้นก็ยังยังมีอยู่ครับ ยังมีอยู่ จนกระทั่ง คุณทักษิณที่ดูไบออกคลับเฮาส์ แล้วก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ ด้วยความโกรธนะ เพราะก้าวไกลเอาเรื่องของการ ที่พรรคเพื่อไทยกับ พรรคพลังประชารัฐจะร่วมผสมกัน เอาเรื่องนี้มาเป็นเหยื่อครับ ออกมาโจมตีพรรคเพื่อไทย เสร็จแล้วทักษิณพูดในคลับเฮาส์บอกว่า เฮ้ยเล่นการเมืองมัน จะเหมือนพรรคประชาธิปัตย์ไปทุกทีแล้วท่านจำได้ไหม คือเขาโกรธมากไง เฮ้ยมึงจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์ไปทุกทีแล้ว นี่ ซัดพรรคก้าวไกล นี่คือเกร็ดที่เริ่มต้นตั้งแต่แรก เริ่มต้นตั้งแต่แรกพอตอนสมัครรับเลือกตั้งแล้ว บนเวทีพรรคเพื่อไทยก็โหมใหญ่เลยว่า ไม่มีเราไม่มีลุง คือปิดสวิตช์เขาไม่ได้พูดอย่างนั้นปิดสวิตช์สว นะปิดสวิตช์สามลุง เนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งออกไปพูดบนเวทีจนคนล้อกัน ส่วนก้าวไกลเขาไม่ได้พูดปิดสวิตช์เขาบอกมีเราไม่มีลุง ใช้โซเชียลมีเดีย กระโหมใหญ่เลย มีเราไม่มีลุงมีเราไม่มีลุง จนคนคิดว่า ทางเขาไม่มีลุงหรอกแต่ลุงจะมาอยู่พรรคเพื่อไทย ก็เลยทำให้เรตติ้งของพรรคเพื่อไทยตกครับ ประกอบกับคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย กำลังท้องกำลังไส้รอจะคลอดลูก แต่ไม่ว่าโพลไหนโพลไหนคุณอิงมาที่หนึ่งทั้งนั้น คุณพิธาเนี่ยยังอยู่ห่างชั้น ยังอยู่ห่างชั้น ตอนนั้นโพลคะแนนเสียงน้อยกว่าลุงตู่ด้วยซ้ำ แต่มาพุ่ง สองสัปดาห์สุดท้ายที่จะมีการเลือกตั้ง คือใกล้สิบสี่พฤษภาคม ชื่อเสียงของพิธาก็พุ่งแรงขึ้นไปเลยครับ พุ่งแรงขึ้นไปเลย แรกๆไม่มีใครคิดหรอกครับว่า ก้าวไกลจะมาอันดับหนึ่ง ใครเขาบอกว่าเชื่อขนมกินได้ยังไงก็สู้เพื่อไทยไม่ได้ต้องมาอันดับหนึ่งเขาไม่เคยเสียแชมป์มาเลยในการเลือกตั้งหลังๆเนี่ย เป็นสองทศวรรษนะฮะ ร่วมยี่สิบปีไม่เคยเสียแชมป์ แล้วคราวนี้ต้องมาเสียแชมป์ให้เด็กเมื่อวานซืน ห่างชั้นเลยครับก้าวไกลได้สิบสี่ล้านเสียงเพื่อไทยได้สิบล้านเสียง มันเกิดอะไรขึ้นก็เกิดนี่แหละครับโซเชียลมีเดีย เกิดโลกโซเชียลนี่ครับที่ใช้โซเชียล คือก้าวไกลใช้เงินเยอะที่สุดนะ นี่จากรายงานที่เขาไปยื่นไว้กกต.โดยใช้ ทางสื่อโซเชียลเนี่ยเยอะที่สุด โหมกระหน่ำขึ้นมาเลยเพราะมันเป็นคู่แข่งสองพรรคไง ระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทย ทีนี้ เมื่อก้าวไกลชนะการเลือกตั้ง ฉากแรกก็เริ่มขึ้นครับ ก็เริ่มขึ้น ในการเตรียมจะกลับ มาเมืองไทยของพี่โทนี่ แล้วไม่มีใครคิดนะ ว่า โทนี่จะใช้บริการของลุงตู่ไม่ได้ใช้บริการลุงป้อม ลุงป้อมเองก็ไม่รู้ นี่เป็นทฤษฎีสมคบคิดหรือเปล่า ได้ประสานงาน วงในเรียบร้อยหมด นักข่าวไปถามลุงตู่เอ้าโทนี่จะกลับเอ้ยคุณอย่ามาพูดผมไม่อยากได้ยินชื่อนี้ ตอนหลังไปถามอีก นะโทนี่จะกลับ ลุงตู่ว่าไง ก็ไม่เห็นกลับสักทีพูดมาหลายครั้งแล้วไม่เห็นกลับสักที แต่ ทฤษฎีสมคบคิด เบื้องหลังเป็นอีกเรื่องหนึ่ง มีการติดต่อประสานงานวงในหนังสือราชการนู่นนี่นั่นคนที่รู้เรื่องนี้ดีเนี่ยก็คือคุณวิษณุเครืองามคุณพีรพันธ์ คุณพีรพันธ์เป็นเลขาธิการนายกย่อมรู้อะไรต่ออะไรเยอะไปหมด แต่อีเป็นคนไม่พูดไง เพราะเป็นเรื่องของนาย เป็นเรื่องของนาย แล้วงานนี้ มันก็เป็นเรื่องของชั้นสิบสี่การละคร เป็นคนเขียนบท เริ่มตั้งแต่ บินจากดูไบ มา standby ที่สิงคโปร์เพื่อเตรียมจะกลับเมืองไทย แต่ เหตุการณ์ยังไม่เรียบร้อย มีการเลือกนายกกันสองครั้งสามครั้ง เพราะฝ่ายอนุรักษ์นิยมเขาไม่ยอมให้กับก้าวไกลขึ้นมาหรอกครับ เมื่อไม่ยอมให้ก้าวไกลขึ้นมาทำไงอ่ะ ก็ต้องใช้คนที่มีคะแนนพรรคที่มีคะแนนเสียงใกล้เคียงกันมาฆ่า นั่นคือการเอา เพื่อไทยมาฆ่าก้าวไกล จนเป็นที่มาของคำว่าตระบัดสัตย์ ถ้าไม่ใช้วิธีการนี้ พ่อก็กลับบ้านไม่ได้ เพราะการเลือกตั้งครั้งนี้จะอะไรก็ อะไรจะเกิด ให้มันเกิดไป แต่พวกเพื่อไทยพวกกูต้องเอาพ่อกลับบ้านให้ได้ ต้องเอานายกลับบ้านให้ได้ ตอนนี้นายมารออยู่สิงคโปร์แล้ว ปรากฏในสภาเนี่ย พิธาก็ไม่ยอม เพราะประกาศไว้ต่อสื่อมวลชน ต่อพี่น้องประชาชนว่า จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ คือคือมันมันแน่นอนอยู่แล้วเพราะมาอันดับหนึ่ง มาอันดับหนึ่งสิบสี่ล้านเสียง เป็นพรรคอันดับหนึ่ง และเป็นคนจัดตั้งรัฐบาลมันก็จัดตั้งไม่ได้ เพราะสวไม่ลงคะแนนให้มันต้องใช้สวกึ่งหนึ่งคือสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงจากทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบใช่ไหม นี่แหละ นี่แหละคือการแยกตัวของเพื่อไทย มันเป็นแผนการที่วางไว้ ของ ชั้นสิบสี่การละครมันต้องใช้วิธีอย่างนี้ พอใช้วิธีอย่างนี้ ก็ต้องออกข่าวมาว่าเฮ้ยเขาไม่เอามึง เขาไม่เอาก้าวไกล ไหนเรียกธนาธรมาพบที่ฮ่องกงสิธนาธรก็ไปพบแต่ข่าวนี้ไม่ออกคุณธนาธรก็ปฏิไม่ได้ปฏิเสธไม่บอกใครเกลียบเงียบกริบเลยว่าเขาไปตกลงอะไรกันไว้อย่างไง เสร็จแล้วก็เป็นที่มาของ พรรคเพื่อไทยซึ่งนำโดย หมอชลน่านซึ่งเป็น หัวหน้าพรรค ฉีก เอ็ม โอ ยู ทิ้ง บอกว่ามันตั้งรัฐบาลไม่ได้สวเขาไม่เอาคุณก้าวไกล มีความจำเป็นที่เพื่อไทยจะต้องไปตั้งรัฐบาลเพื่อเห็นแก่ชาติบ้านเมือง ไม่ใช่ตระบัดสัตย์ นี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นจากการวางแผนเขียนบท ของชั้นสิบสี่การละคร ชั้นสิบสี่การละคร สร้างบทกำหนดฉายวันที่ยี่สิบสี่มกราคม นี่เลยครับ คือความเป็นมาเป็นไป แล้ว พอสวยก ยกมือให้นี่ก็วางแผนหมดแล้วสวยกมือให้ ทักษิณก็บินจากสิงคโปร์เข้าเมืองไทย บินเข้าเมืองไทยเลยครับ บินมาติดกับดักหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ บินมาติดกับดัก ติดกับดักโทษยังเหลืออีกปีหนึ่ง มันก็จำเป็นนะ อดีตนายกมึงให้กูไปนอนคุกไอ้พวกนี้ได้ไงวะ เออพอเที่ยงคืนกูป่วยอะมึงจะทำไมกูกูป่วยมึงจะรู้ได้ไงอะ ก็ต้องมารักษาอยู่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจ นี่คือที่มาของอย่างที่ที่เล่าให้ฟังที่เป็นพล็อตเรื่องครับพล็อตเรื่องที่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 วางกันไว้แล้ว ทีนี้ ทีนี้มันมีลึกกว่านั้นครับท่านทั้งหลาย ลึกกว่านั้น คือเรื่อง การร้องเรียน ไปที่กกตของคุณเรืองไกร คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะนี่ก็เป็นคนเดินเรื่อง อย่าลืมนะครับเรืองไกรเคยอยู่เป็นสมาชิกพรรค ไทยรักไทยมาก่อน ใกล้ชิดสนิทสนมกับคนในพรรคไทยรักไทย นี่คือคนเดินเรื่องหรือเปล่า จากการ ทำหนังสือร้องเรียนไปที่กกต.ของคุณเรืองไกร ขอให้กกต.ตรวจสอบนายพิธา ผู้สมัครสสและแคนดิเดตนายกของพรรคก้าวไกล มีลักษณะต้องห้ามในการลงสมัครรับเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสาม หรือไม่ ไอ้ เก้าสิบแปด วงเล็บสาม นี่ก็คือเรื่องของ ผู้สมัครต้องไม่มีหุ้นสื่อ เนื่องจากมีชื่อเป็นผู้ถือหุ้น ไอ ที วี สี่หมื่นสองพัน หุ้น โดยคุณเรืองไกรบอกว่า ผมเนี่ยใช้เวลาตรวจสอบเรื่องนี้ห้าวัน เสียเงินไปหลายพันบาท เพื่อคัดเอกสารจากกรมพัฒนาธุรกิจ นะต้องไปคัดมาเลยคัดข้อเท็จจริงมาจากกรมพัฒนาธุรกิจ แล้วก็ แล้วก็ พอคัดมาแล้ว พอคัดมาแล้ว เพื่อ เอามาเป็นหลักฐาน เอามาเป็นหลักฐานมันจะต้องมีหลักฐานนะไปร้องเนี่ยมันจะต้องมีหลักฐาน มันต้องเอามาเป็นหลักฐานทั้งหมด นะก็จ้างคนไปคัด จ้างคนไปคัด แต่ที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญนะครับ ก็คือ หลักฐานสำคัญ ที่คุณเรืองไกรได้มา นั่นจากบุคคล ที่ไม่ประสงค์จะออกนาม ไม่ประสงค์จะออกนามครับ และบุคคลคนนี้ เป็นคนใกล้ชิดกับหุ้นส่วนใหญ่ของ ไอ ที วี ถามว่าใครมีหุ้นใหญ่ในนั้น ก็คนชั้นสิบสี่ และก็อีกคนหนึ่ง ก็เป็นเจ้าของหุ้นไฟฟ้า ที่รวยที่สุดเอางั้นเถอะ ปรากฏว่า ในใบเขาเรียกบมจหก ที่กรมพัฒนาธุรกิจ ส่งให้คุณเรืองไกลเมื่อเดือนเมษา มีชื่อคุณพิธาเป็นผู้ถือหุ้นอยู่ด้วยครับ เป็นผู้ถือหุ้นอยู่ด้วย บริษัท ไอ ที วี เป็นบริษัทที่ประกอบธุรกิจสื่อและมีรายงานการประชุมล่าสุด มีผู้ ถือหุ้นเนี่ยถามผู้บริหารว่าบริษัทสื่อหรือไม่ เป็นบริษัทสื่อหรือไม่ คุณคุณเรืองไกรก็บอกต้องไปให้กกต.ตรวจสอบ นะ แล้ว ปรากฏว่าการตรวจสอบก็พบว่านายพิธาเนี่ยออกมาระบุ ออกมาเปิดเผยว่าได้ชี้แจงต่อคณะกรรมการปปช.
ก็ถือว่าเป็นการยอมรับ คุณเรืองไกรบอกเออนี่เป็นเรื่องที่ดี แม้จะระบุว่าหุ้นดังกล่าวไม่ใช่ของตัวเองเป็นกองมรดก แต่ตัวเองเป็นผู้จัดการเท่านั้นแต่อยากให้ดูรัฐธรรมนูญมาตราเก้าสิบแปดวงเล็บสาม เขาเขียนเพียงว่า ผู้จะลงสมัครสสต้อง ไม่เป็นผู้ถือครองหุ้นสื่อเท่านั้น ส่วนนายพิธาอ้างว่าได้หารือและชี้แจงกับปปชแล้วในเรืองไกรบอกมันเป็นกฎหมายคนละฉบับ เพราะเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับคุณสมบัติ ของการสมัครสส นายพิธาจะอ้างเป็นเรื่องการถือครองหุ้นแจ้งบัญชีทรัพย์สิน โดยได้ไปตรวจสอบการแจ้งบัญชีทรัพย์สินของนายพิธาระหว่างเป็นสส ก็ไม่พบว่ามีการแจ้งหุ้นดังกล่าวต่อต่อปชต่อปปช แล้วก็ ก็ได้ไปยื่นคำร้องต่อปปชให้ตรวจสอบว่านายพิชานายพิธาในแจ้งบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จหรือไม่ เรื่องนี้เขาก็ให้กกตดำเนินการ กกตก็ดำเนินการตรวจสอบแล้ว นะนายเรืองไกรเขาไม่ใช่คนโง่ทำไมเขาไม่ยื่นก่อนวันรับสมัครวันที่สามเมษายน เขาไปยื่นเอาหลังไง ถ้ายื่นก่อนก็ไหวตัวได้ เพราะยังไม่สมัครไง ให้สมัครซะก่อนแล้วไปยื่น พอไปยื่น หนังสือร้องเรียนจากคุณสนธิยาจากใครต่อใครไปถึงกกตกกตก็ยกคำร้องหมด เพราะเขาบอกยื่นเกินเวลา นี่เป็นไหวพริบคนละไหวพริบนะ เสร็จแล้วกกตก็เห็นว่ามันมีความผิด เพราะพิธารู้อยู่แล้วว่ามีหุ้นสื่อ เขาก็ใช้ความปรากฏ ตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งของกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ ในการยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย คดีปมหุ้นสื่อคุณพิธา ว่ามีหุ้นสื่อหรือไม่ โดยจะ วินิจฉัยกันวันที่ยี่สิบสี่ หนังเรื่องนี้ฉายวันที่ยี่สิบสี่ครับ ฉายวันที่ยี่สิบสี่ ทีนี้เราเอามาวิเคราะห์ได้ โดยไม่เกี่ยวข้องกับทางศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ไป บีบไม่ได้ไปเคล้นไม่ได้ไปชี้นำไอ้ดังเราเนี่ยจะไปชี้นำอะไรท่าน ท่านคร่ำวอดในวงการ ท่านเป็นผู้พิพากษาศาลฎีกาท่าน เป็นผู้ชำนาญการและก็เป็นผู้อาวุโสมีความรู้ความสามารถอะไรเยอะแยะไปหมด เยอะแยะไปหมดครับ แต่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟัง เพราะท่านทั้งหลายยังไม่เข้าใจ ผมก็ต้องกางข้อกฎหมายเล่า ให้ฟังอย่างย่อๆเล่าให้ฟังอย่างย่อๆหลายคนแสดงความเห็น แสดงความเห็นไว้ อย่างเช่นอาจารย์วิษณุเครืองามอดีตรองนายก ด้านกฎหมาย ก็ออกมาระบุเรื่องนี้ออกมาพูดเรื่องนี้ บอกว่าหากนายพิธา ถูกศาลรัฐธรรมนูญพิพากษา การถือครองหุ้นสื่อไอทีวีขาดคุณสมบัติสส ส่งผลให้ขาดความเป็นสสตามรัฐธรรมนูญ แต่อาจจะเป็นนายกคนนอกได้นะ โดยการลงนามในหนังสือส่งสมัครสสแบบแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อย่อมตกเป็นโมฆะ เนี่ยอาจารย์วิษณุบอกนะย่อมตกเป็นโมฆะ จะทำให้มีการเลือกตั้งซ่อมใหม่ทั้งประเทศ เพราะ ข้อบังคับพรรคของพรรคก้าวไกลไง สมาชิกจะเป็นหุ้นสื่อไม่ได้คุณสมบัตินะครับ แล้วคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้อีกคนหนึ่งก็เป็นคนที่มีความรู้ทางด้านกฎหมายมหาชน คือดร.ณัฐอาจารย์ณัฐ วงเนียม อาจารย์ณัฐได้แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ว่าก่อนอื่น ให้ความรู้ทางด้านกฎหมายมหาชนไม่เข้าข้างฝั่ง ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะเป็นการให้ความรู้ อาจารย์ณัฐบอกว่า จะเห็นว่ารัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง วรรคสอง กรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งสสหยุดปฏิบัติหน้าที่ ไม่กระทบต่อกิจการที่ผู้นั้นได้กระทำไปก่อนพ้นจากตำแหน่งส่วนพรรคการเมืองในประเทศไทยจะต้องปฏิบัติตามพรปประกอบรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในระเบียบ กกต.ด้วย ว่า ว่าเกี่ยวกับเรื่องพรรคการเมือง การจัดตั้งพรรคการเมืองและการดำเนินกิจกรรมของพรรคการเมืองต้องปฏิบัติตามข้อบังคับพรรคการเมืองเห็นไหมครับ นะต่อมาภายหลังกรรมการบริหาร ของพรรคการเมืองขาดคุณสมบัติมาแต่แรก หากกกต.กรรมการบริหารบุคคลนั้นรู้แต่แรก อย่างมาตราหนึ่งห้าหนึ่งที่ไปกล่าวหาคุณพิธาว่ารู้อยู่แต่แรกแต่ยังฝ่าฝืนการดำเนินกิจการนั้นย่อมตกเป็นโมฆะ นี่เรื่องใหญ่ครับอย่างที่ผมเคยพูดไว้ ทำไมเอาเรื่องนี้มาพูดวันนี้ มันเริ่มต้นจาก คุณถาปณี หรือคุณแยม บอกว่าเป็นการสืบสวนสอบสวนข่าวชิ้นโบแดงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมก็ทำหน้าที่สืบสวนข่าวของผมเป็นชิ้นโบแดงของผมในปีใหม่นี้เหมือนกัน ว่ากรณีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเริ่มต้น จากการเขียนบทของ คนชั้นสิบสี่ เขียนบทวางไว้หมดแล้วให้ตัวเองปลอดภัยจากการเข้ามามอบตัว นะแล้ว แล้วที่สำคัญก็คือพรรคเพื่อไทย จะแพ้ไม่ได้ต้องแลนสไลด์ลูกเดียว การกระทำของก้าวไกลนี่อยู่ในใจของ คนชั้นสิบสี่ซึ่งเขาไม่พอใจอย่างมากว่าคุณเล่นการเมือง เล่นการเมืองนี่ใกล้พรรคประชาธิปัตย์ไปทุกทีแล้ว รายการนี้ก็เกิดขึ้นมา ข้อมูลต่างๆเนี่ยเขาเล่ากันมา ว่าได้มาจากคนใกล้ชิด ที่เป็นหุ้นส่วนหุ้นส่วนใหญ่ของ ไอ ที วี หรือเปล่า นะฉะนั้น กรรมการของ ไอ ที วี หรือผู้ถือหุ้นก็พูดแบบอ้อมแอมอ้อมแอม นะการพูดในที่ประชุมหุ้น ก็พูดแบบ คนละอย่างบางคนก็บอก ไอ ที วี มีหุ้นสื่อบางคนก็บอกเฮ้ยไม่ได้ออกอากาศนู่นนี่ แต่จริงๆจริงๆและจริงๆเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญไม่เหมือนศาลอาญา ศาลรัฐธรรมนูญไม่เหมือนศาลปกครองศาลรัฐธรรมนูญ ยึดถือ ตามลายลักษณ์อักษรครับ ตามลายลักษณ์อักษร ให้ความ สนใจกับ พยานบุคคลน้อยกว่าศาลอาญา ศาลอาญาจะให้ความสนใจ ให้คุณค่า กับพยานบุคคล แต่ศาลรัฐธรรมนูญไม่ค่อยให้คุณค่ากับพยานบุคคลเพราะพยานบุคคลมันกลับไปกลับมาได้แต่เอกสารมันกลับไม่ได้ ไปจดทะเบียน บริคณห์สนธิมันก็บอกชัดเจน จดแล้ว ก็ไม่ได้ไปยกเลิก จะออกอากาศอีกเมื่อไหร่ก็ได้ เหมือนกันกับคดีของคุณธนาธร เรื่องนี้เป็นเรื่องการละครเรื่องหนึ่ง สร้างเป็นหนังได้ แล้วมันยังมีลึกไปกว่านั้นผมต้องซอยให้ละเอียดกว่านั้นเดี๋ยวจะเขียนบทเอง เพราะมันไม่มีทางใดแล้วครับที่จะปราบก้าวไกลสำเร็จ <coughs> ต้องใช้พรรคที่คะแนนเสียงใกล้เคียงกันมาปราบ โดยการย้ายข้างเพื่อไทยมาอยู่สิ่งนี้ซะ เพราะผู้มีอำนาจไม่อยากจะใช้รถถัง ก็ต้องใช้วิธีอย่างนี้ ใช้วิธีอย่างนี้ ใช้ใบก้อนฉีด <laughs> ตายยกฝูง จะเกิดอย่างนี้หรือเปล่า จะเกิดอย่างนี้หรือเปล่า ก็ตามดูกัน ตามดูกัน เพราะ บางพรรคการเมืองเนี่ยที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเขามองว่าเป็นเส้นหนามแผ่นดิน เข้าไปบ่อนแซะความมั่นคงบ่อนแซะสถาบันนู่นนี่นั่นก็ต้องมีวิธี มีวิธี ที่จะต้องดำเนินการนี่ว่ากันตามกฎหมาย ผมถึงบอกว่าว่านี่คือ ตุลาการภิวัตน์ เขาไม่ได้ใช้รถถังมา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 ยึดอำนาจแล้วปฏิวัติแล้วก็ใช้ตุลาการภิวัตน์ แต่ก็ทำตาม หลักกฎหมายที่มีอยู่ในบ้านเมืองนี้ ไม่ได้ผิดตามหลักกฎหมายมันต้องมีพยานหลักฐานมีหลักกฎหมายที่จะลงโทษได้อะไรได้ นี่คือเป็นที่มาของละครเรื่องหนึ่งที่เขาวางพล็อตเรื่องไว้ตั้งแต่อยู่ดูไบมาจนถึงตอนนี้ แล้วเรื่องมันจะต่อไปยังไงมันยังไม่จบครับ มันยังไม่จบจะจบในวันที่ยี่สิบสี่มกราคม แน่นอนครับ แน่นอน อ่ะวันนี้ขึ้นหัวแผนลับดับก้าวไกล ชั้นสิบสี่การละครสร้างบทกำหนดฉายยี่สิบสี่มกรา ส่วนไอเบต้ากลูแคนเนี่ยก็ชัดเจนแล้ว ชัดเจนแล้วมีหลักฐานชัดเจน มีหลักฐานชัดเจนบอกว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ สองสามพันรายงาน และยิ่งฮาร์วาร์ดเนี่ยมหาลัยฮาร์วาร์ดคณะแพทยศาสตร์ เป็นมหาลัยชั้นหนึ่งและชั้นนำของโลก เนี่ยขนาดมหาลัยชั้นนำของโลกเอามายืนยันอย่างเงี้ยไม่ต้องไปคุยอะไรมาก นะ ท่านหาข้อมูลได้จาก Google มีหลายสิบยี่ห้อหลายประเทศก็มีผลิตขายเขาผลิตจาก ยีสต์ต่างๆนะครับแต่ที่ดีที่สุดปลอดภัยที่สุดที่ยืนยันก็คือยีสต์ขนมปัง พอรับประทานเข้าไปแล้วมันสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย นอกจากนั้นมันสร้างเซลล์เพชฌฆาต เขาเรียก killer cell อะไรที่แปลกปลอมเข้ามาในร่างกายเช่นเชื้อราไวรัสปรสิตมันฆ่าทิ้งหมด นี่คือส่วนดีของมัน นะผมก็ไปพิสูจน์ไปกินมาแล้วไปเห็นมาแล้วตอนแรกก็ซื้อจากอเมริกามาสี่ห้าขวดไปกี่ครั้งก็ซื้อมาบอกเฮ้ยเฮ้ยมันดีเว้ย อ่ะก็คิดจะทำธุรกิจด้านนี้ แต่เอาเข้ามานี่ขวดละร้อยกว่าเหรียญนะสี่ห้าพันบาทมันไม่คุ้มอ่ะ มันจะขายเท่าไหร่แล้วก็ต้องขายเจ็ดแปดพันบาทมันไม่คุ้ม ก็เลยติดต่อว่าเอางี้เอาแต่สารมาผมไม่เอาขวดไม่เอาอะไรทั้งนั้นไม่เอายี่ห้อคุณ เออมันก็ได้ต้นทุนที่ถูก แล้วก็ไปให้โรงงานที่เขามีระดับ เป็นโรงงานระดับ จี เอ็ม พี มาตรฐานในการผลิตยาเป็นคนบรรจุในแคปซูล ผมก็สั่งให้ใช้ใช้แคปซูลอย่างดีมาตรฐาน ดีที่สุดเท่าที่มีอยู่ในประเทศไทยครับ แล้วตั้งยี่ห้อว่าเบต้าวัน ยื่นขออนุญาตจากออยเรียบร้อยแล้วสิบปีที่แล้วครับ ปีนี้ขึ้นปีที่สิบเอ็ด ขออนุญาตโฆษณาด้วยให้มันถูกต้องตามกฎหมาย เราก็ขออนุญาตโฆษณาเขาเรียกใบคออ ในใบโฆษณาก็บอกว่า เบต้าวัน ประกอบด้วย ยีสต์ ผสม วิตามินซีและคิวเทน สารสกัดจากยีสต์ ผสมวิตามินซีและคิวเทน และเป็นยีสต์ที่มีคุณภาพคือยีสต์ขนมปัง นี่คือชัดเจน ก็เอามาเล่าให้ฟังอย่าง เปิดอก แล้วก็พอมาบรรจุใส่ขวดขวดละหกสิบเม็ด เราดูแล้วเฮ้ย ขายทีละขวดละขวดสี่ขวดแล้วก็มีกำไร ผมก็เลยบอกเฮ้ยอย่าไปเอาเปรียบประชาชนแถมไปฟรีแถมฟรีขวดหนึ่งใครซื้อสี่ขวดแถมฟรีขวดหนึ่งต้องซื้อทีละสี่ ตอนหลังก็ มีโปรพิเศษบอกไม่ต้องซื้อครบสี่ก็ได้ คราวนี้ซื้อสอง คราวหน้าซื้ออีกสองไปแถมเอาคราวหน้าอ่ สำหรับท่านที่มีตังน้อยไง นี่คือเหตุผลที่ผมเอามาเล่าให้ท่านทั้งหลาย จนทำให้พี่น้องประชาชนแฟนคลับทั้งหลายสมาชิกทั้งหลาย เข้ามาเป็นสมาชิกกันเนืองแน่นตลอดสิบปีที่ผ่านมา แล้วปีนี้ขึ้นปีที่สิบเอ็ด กำลังทะยานไปสู่ต่างประเทศในการส่งออกนะก็เอามากราบเรียนท่านทั้งหลายสั่งซื้อได้วันนี้วันนี้วันเสาร์ก็ยังเปิดขายอยู่เสาร์อาทิตย์ไม่มีปัญหาแล้วครับสั่งซื้อได้เลยสำหรับสมาชิก ที่รับประทานอยู่แล้วอย่าให้มันหมดขวดแล้วไปเริ่มต้นใหม่ นะรีบสั่งล่วงหน้านะครับ